นี่คือการตัดแว่น Progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตร เป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
อ่ะคำถามต่อมา ช่วยตอบคำถามเรื่องหุ้นมีกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะขายเอากำไรส่วนต่าง แล้วรอกลับมาซื้อใหม่หลังหุ้นราคาลงหรือรับปันผลดีนั้น อ๋อ อันนี้ช่วยคอมเมนต์เฉยๆ ผมเคยทำครับ คือพอเขาประกาศปันผล
อืม
เราก็มาคำนวณว่าจะได้รับประมาณเท่าไหร่
อืม
แล้วเทียบกับกำไรส่วนต่างของราคาหุ้นอะไรมากกว่า
อืม
เราก็เลือกตัวนั้น แต่การคำนวณเลือกขายต้องบวกค่าคอมที่จะต้องกลับมาซื้อใหม่เพิ่มเข้าไปด้วย
ครับ ครับ
รบกวนถามว่าผมทำแบบนี้มีจุดอ่อนอะไรไหมครับ
มีครับ จุดอ่อนก็คือมันจะลงให้เราซื้อจริงหรือเปล่า
อืม
<clears throat> มันจะลงให้เราซื้อจริงหรือเปล่า แล้วถ้ามันขึ้นล่ะครับ ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างนะเบิร์ตนะ เหมือนเคส A Advance เมื่อกี้ก็ได้ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับนะ เหมือน Advance เมื่อกี้ก็ได้นะครับว่า ถ้าอย่าง Advance เงี้ย ราคาหุ้นมันก็ พี่เชื่อว่า from now on เนี่ย ทิศทางของราคาเนี่ย ก็น่าจะเป็นขาขึ้นเป็นส่วนใหญ่ก็แล้วกันใช้คำนี้ เหตุผลเป็นเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันจบลงแล้วนะครับ ทำให้ราคาหุ้นมันไม่แบบดึงๆแบบ
อืม
แบบไซด์เวย์แล้วอะไรเงี้ยนะครับ คำถามอย่างเงี้ย มันหุ้นที่ปันปันหุ้นปันผลจริงๆอะนะ และดีๆอะนะครับ มันจะลงให้เราซื้อจริงหรือเปล่า เนี่ยคือจุดอ่อนครับ
อืม
เราขายไปแล้ว take profit ไปแล้ว แล้วถ้าสมมติว่าราคาไม่ลงอะครับ ทำไงต่อครับ พี่จะบอกให้นะเบิร์ต พี่อยากพูดอีกประเด็นหนึ่งมากๆนะ เฮ้ย อันนี้จริงๆก็ทำอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะ
เออ ยังไง
หลุมพรางการถือหุ้นระยะแก่ง หลุมพรางการถือหุ้นระยะสั้น
อืม
สาย วี ไอ นี่แหละ พี่เล่าให้ฟังประเด็นหนึ่งสั้นๆแล้วกันนะครับ ในปีหนึ่ง เอ้ย ในปี สองพันแปด สองพันเก้า ในช่วงที่พี่ลงทุนใหม่ๆใช่ไหมครับเบิร์ต
ครับ
ตอนนั้นนะพี่เล่าให้ฟังเล่นๆนะเบิร์ตนะ ซี พี โอ อ่ะ ซี พี เอ่อ พี อี แปด เท่า
อืม
คิดตามพี่นะว่ายุคนั้นนะลงทุนง่ายหรือยาก คิดตามพี่นะครับ สองพันแปด เนี่ยเบิร์ต กำไรเติบโตขึ้น รายได้เติบโตขึ้น แต่ราคาหุ้นลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ยังเห็นภาพอนาคตว่ายังเติบ รายได้เติบโตต่อ กำไรเติบโตต่ออีกเยอะ แต่ พี อี แปด เท่า ตัดสินใจซื้อง่ายหรือยาก
ง่าย
โคตรง่ายเบิร์ต นี่คือที่มาว่าทำไมอ่ะพี่ถึง
อืม
success ในช่วงแรกๆ เพราะมันง่ายมากเบิร์ต
อืม
มันแค่ดูงบอ่ะ มันงบ มันไม่มีบริษัทไหนมีปัญหาเลยเบิร์ต ปี สองพันแปด อ่ะ ปี สองพันแปด
อืม
อะงบมันดีหมดเบิร์ตงบมันดีหมด งบมันโตหมด แต่ราคาหุ้นมันลงเพราะอะไร เพราะ subprime ที่อเมริกา มันทำให้ต่างชาติอะขายหุ้นมหาศาล เพื่อเอามันเป็น policy ของที่อเมริกาต้องเอาเงินกลับไปไปหนุนที่ที่บริษัทเขาที่ที่อเมริกานึกภาพออกไหมคือมันเหมือนกับเป็นเป็นเหตุการณ์ที่หุ้นลงโดยที่ปัจจัยพื้นฐานดีเหมือนเดิมอะเป๊ะเลยอะ
อืม อืม
มันเลยภาพชัดดูง่ายมากลงทุนง่ายมากเลย <coughs> แล้วพี่จะบอกต่อว่าในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นปีแรกที่ตลาดทั้งเอ่อเอ่อราคาหุ้นทั้งตลาดเมืองไทยอ่ะแพงหมดแล้ว ซี พี โอ เนี่ยปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ พี อี สามสิบหก เท่า
อืม
สองพันสิบเอ็ด นะ สองพันสิบเอ็ด นะ พี อี สามสิบหก เท่า คำถามกล้าซื้อไหม ถ้าเบิร์ดเคยผ่านช่วง พี อี แปด เท่ามาแล้วอะ พี อี สามสิบหก เท่ากล้าซื้อไหม
เออไม่กล้า
ทำใจซื้อยากนะ
อืม
ถูกปะทำใจซื้อยากนะ เนี่ยพี่บอกว่าถ้าคุณนะ ในช่วงราคาต่ำๆแบบนี้นะ แล้วคุณพยายาม take profit นะ แล้วคิดว่าเดี๋ยวรอราคามันลงแล้วกะจะมาซื้อกลับเนี่ย เนี่ยคือ เนี่ยคือหลุมพราง ว่าถ้าราคาไม่ลงอะครับ แล้วพี่บอกต่อนะเบิร์ตนะ ตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะ ซี พี โอ P ราคา สามสิบหก บาท เอ้ย พี อี สามสิบหก เท่าใช่ปะแล้ว ซี พี โอ เนี่ย ราคาหุ้นขึ้นจาก ยี่สิบ บาทในปี สองพันสิบเอ็ด เป็น แปดสิบ บาท เป็น เก้าสิบ บาท ในปี สองพันสิบเก้า ขึ้นอย่างเดียวครับ แปด ปีติด
อืม
ขึ้นอย่างเดียว แปด ปีติด
อือฮึ
คำถามก็เลยถามต่อ คุณจะซื้อตอนไหน
ถ้าขายไปแล้ว
ถ้าขายไปแล้ว แต่ขึ้นตลอดเลยนะ
อืมก็ไม่ได้ซื้อ
เพราะมันแพงตลอดอะเบิร์ต
ก็ไม่ได้ซื้อแล้ว
เออ มัน พี อี สามสิบ กว่าตลอดเลยเบิร์ต สามสิบสาม สามสิบห้า เท่าตลอดเวลาเลย ซี พี โอ อะ
อืม
ราคานี้ตลอด นึกออกปะ อันนี้คือหลุมพรางเลยนะ ดังนั้นพี่ถามใหม่ พี่ถามใหม่ เบิร์ตคิดแล้วตอบพี่สิว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการลงทุนช่วง ช่วงราคาหุ้นถูกๆคืออะไร
ซื้อแล้วก็ถือยาว
ใช่ ถูกต้อง เลือกหุ้นให้ดีที่สุด เท่าที่จะดีได้ ตอนนี้ราคาดีอยู่แล้ว สิ่งที่คุณควรทำคือถือให้ยาวที่สุดเท่าที่จะถือได้ ต่างหาก
อืม
เพราะในวันที่ตลาดหุ้นมันขึ้นไปเนี่ย <coughs> ลองคิดภาพดูว่าถ้าตลาดหุ้นมัน พันเจ็ด พันแปด แล้วมันค้างอยู่อย่างนั้นอยู่ ห้า ปี เจ็ด ปี แปด ปีอะ ซื้อหุ้นตอนไหน
อืม
ปีแรกยังไม่อยากซื้อ รอวิกฤต เนี่ยคนจะพูดแบบนี้กัน พี่จำได้ พี่จำได้ คนพูดกัน โอ๊ย มันขึ้นมาแล้ว เนี่ยก็ปลอบใจตัวเอง รอวิกฤตรอบหน้า <coughs> ปีที่สอง
อืม
เริ่มร้อนรน เริ่มร้อนรนเบิร์ต ปีที่สามเริ่มทนไม่ไหวแล้ว
อืม
อยากซื้อมากแล้ว
อืม
พอซื้อปั๊บ อีกปีนึงร่วงครับ
อื้อฮือ
คำถามคุณซื้อตอนไหน พี่บอกให้นะ การซื้อหุ้นนะ ตอนที่ราคาหุ้นมันแพงอะ ยากมากนะเบิร์ต
อืม
ยากมากนะ ยากมากๆนะ เพราะมันแพงทุกตัว แต่ถ้าเรามีเงินสดเนี่ยตัดสินใจยากมากว่าจะซื้อตัวไหน
อืม
ตอนหุ้นถูกเนี่ย ซื้อหุ้นง่ายสุดแล้ว แล้วเป็น timing ที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
ในรอบ สิบ กว่าปีแล้ว ที่คุณต้องซื้อหุ้นแล้วก็ถือยาว ไม่ใช่มามัวแต่
อืม
take profit คุณต้องมั่นใจว่าคุณทำการบ้านเก่งมาก หาหุ้นซื้อได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย คุณต้องมั่นใจว่าคุณต้องเก่งมากๆ เก่งกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนทั้งหมดอ่ะ
อืม
อืม ประมาณนั้น ถึงจะหาหุ้นได้เรื่อยๆนะ ความหมาย ต้องทำงานหนักมาก
อืม
เป็น full time อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยเบิร์ด แต่ทีนี้ถ้าโจทย์อะคือหุ้นปันผลเนี่ย พี่ว่าแบบ ทำทำไมอะ มันไม่ ไม่ มัน มันเสี่ยงไปอะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า ในช่วง ในช่วง สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย หุ้นปันผลก็เหมือนกันนะครับเบิร์ด หุ้นปันผลก็เหมือนกันนะ แหม อยากเอากราฟมาให้ดูเลยอะ ว่าหุ้นปันผลเนี่ยมันก็ขึ้นแบบ ขึ้นยาวอะ
อืม
ขึ้นยาวอะ อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวยกอย่างเป็น ที ที ดับเบิลยู ก็ได้ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยก็เป็น represent ที่ ที่ ที่ดีของหุ้นปันผลตัวหนึ่งอะนะครับ อันนี้คือ ที ที ดับเบิลยู นะ เนี่ย ให้ดูนะว่าราคา อันนี้ช่วงนี้มันลงนี่ นี่ให้ดู ให้ดูช่วงที่มันขึ้นนะครับ นี่ สองพันสิบเอ็ด เอ๊ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปึ๊บ อ่า โอเค ให้กราฟมันดูง่ายหน่อยนะครับ สองพัน เอ้ยเดี๋ยวนะ
อื้อฮือ
อ่า อ่า นี่ นี่ ให้ดู เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้ สองพันสิบเอ็ด นะนี่ สองพันสิบเอ็ด แถวๆนี้เห็นไหม นี่ ประมาณนี้สองพันสิบเอ็ด
อืม
นี่ สองพันสิบเอ็ด กว่าๆนี้นะครับ ไม่ ไม่ ไม่นับช่วงหลังสัปพาใหม่ๆด้วยนะ ตรงนี้เห็นไหมว่ามันขึ้นแบบขึ้นอย่างเดียวเลยเห็นไหม แนวโน้มมันขึ้นอย่างเดียวเลยเห็นไหม
อืม
ซื้อตอนไหน ซื้อตอนไหนอะ คำถาม เนี่ยจนถึงปีแบบเนี่ย เนี่ยให้ดูต่อด้วยนะนี่ อันนี้คือปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะเบิร์ต
นี่ไงซื้อตอนมันสูงสุด
เนี่ย
แล้วก็ลงมา ซื้อใหม่ข้างล่างสุด ของอันเล็ก
รู้จริงเหรอ อันนี้ อันนี้คาบปี คาบเกี่ยวปี ปีกว่านะ
ๆ อืม
แล้วคำถามคือ แล้วเบิร์ตรู้เหรอว่าอีกหนึ่งปีกว่าข้างหน้าจะลงอ่ะ
ทำ ทำแบบแม่ยายผมบอกไง
ทำไงวะ
ลงทุนหุ้นไม่เห็นยากเลย ก็ซื้อตอนถูกขายตอนแพง
เออ เฮ้ย จริงด้วยว่ะ ทำไมพี่คิดไม่ได้วะเนี่ย
<laughs> แต่แต่ แต่คอมเมนต์แบบคน คนไม่ได้ไอ้เนี่ยนะ <chuckles> คือ ศูนย์ อะ ขำ ๆ เฉย ๆ เออ ไม่เห็นยากเลย ยากยังไงล่ะ ก็ซื้อตอนถูกขายตอนแพงสิ
จริงด้วย ทำไมพี่คิดไม่ได้นะเนี่ย
<chuckles>
เนี่ย แซวเล่นนะ แซวเล่นนะ เออคือมัน
อืม
เออ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ โอ้ ถ้าง่ายขนาดนั้นมันก็ ถ้า ถ้ามันง่ายขนาดนั้นจริงๆแล้ว พี่ก็คงไม่ถือยาวหรอกเบิร์ต
อืม
ใช่เปล่า ถ้าเรารู้ราคาว่าเดี๋ยวมันจะลงตอนไหนอะ ใช่ไหมครับ ก็แน่นอนว่าซื้อถูกขายแพง ซื้อถูกขายแพงไปตลอดชีวิตก็ ก็ ก็รวยเละแล้ว ถูกต้องไหมครับ เออ มันไม่ได้ความ
อืม
โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ
คือการ ผมว่ามันอารมณ์ อาจจะเทียบเคียงแต่ไม่เหมือนนะ คือ
ครับ
คือตอนผมทำงานใหม่ ๆ อะ แล้วผมไม่เคยซื้อประกันเลยเลย
ครับ
อะไรเลย ใช่เปล่าผมถามหัวหน้าผมว่า
ครับ ครับ
ขอแบบสักประโยคหนึ่งอะ ทำไมผมต้องซื้อประกัน ถ้าผมแบบ ผมใช้ชีวิตมา ห้า เจ็ด ห้า ปี เจ็ด ปี ผมไม่เคยเข้าโรงบาลเลยสักครั้งเดียวเนี่ย
เออ
ทำไมผมต้อง
เออ ๆ
เออ หัวหน้าผมบอกว่า คือเหมือนซื้อประกันน่ะ คือถ้าเราไม่ซื้ออะ มันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ ๆ เกิดขึ้นตอนไหน เรา แพลน ไม่ได้
เออ
แต่ถ้าเราซื้ออะ มันเหมือนมัน แพลน ได้ว่าเราจ่ายแค่นี้แน่นอน ไม่เกิน
อืม จริง
อะไรอย่างเงี้ย อ อันนี้ผมว่ามันก็จะเทียบเคียงกัน คือเหมือนพอซื้อ
ใช่ ช
ๆ ขาย ๆ เนี่ย มันเหมือนข้อดีคือถ้าเราเดาถูกเนี่ย
ใช่
มันก็ดีไปใช่เปล่า
ก็รวย อืม
เออ แต่ถ้าเดาผิดก็
มันก็ unplanned
ก็มีปัญหา เออ มันก็ unplan อาจจะขาดทุน
เออ มันก็ unplanned
อาจจะเสียโอกาส
อาจจะขาดทุน ใช่ ถูกต้อง
ที่พอร์ตจะโต อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ แต่ถ้า อ่า ยึดแนวพี่ ก็คือระยะยาว ถ้าประเมินธุรกิจแล้วว่ามัน
ใช่
มันมี แพตเทิร์น ในการเติบโตที่
ใช่
คาดการณ์ได้
ครับ
ก็ถือยาวเอา อืม
ใช่ เพื่อลดความผันผวนพวกนั้น
อืม เพื่อลดไอ้สิ่ง unplan พวกนั้น
ใช่ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย
อืม เอ ไอ เอส
อันนี้ เอ ไอ เอส แต่ เอ ไอ เอส มันมี มันมีประเด็นเรื่อง
สัมปทานใช่ไหม?
เรื่อง สัมปทา เอ่อ เรื่อง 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 เรื่องประมูลคลื่นที่มีปัญหานิดหน่อย
อืม
ก็คือ กสทช. เขาออกกฎเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย แต่ให้ดูภาพเดียวกันครับว่า นี่คือปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เนี่ย
อืม
สองพันสิบเอ็ด ตอนนั้นน่ะ แปดสิบ บาท พี่ซื้อตรงนี้ครับเบิร์ต
อืม
อ่า พี่เป็นคนหนึ่งที่ซื้อ Advance ตอนนี้ครับ
อืม
นี่คือจุดหมายปลายทางไหมครับ สามร้อย บาทครับ อันนี้ไม่ใช่ตอนนี้นะเบิร์ต อันนี้คือปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี หนึ่งสาม นะครับ เนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ยเบิร์ต
อ้าว เนี่ยแล้วถ้าคนถาม
อืม
พยายามถามแย้งเราว่า อ้าว แล้วพี่ไม่ถือยาวไป ต่อไปอีกอะ
พี่ก็ถือยาว
ก็จะขาดทุน
อ๋อไม่ ก็พี่ ไม่ แต่ว่าที่ ที่พี่ขาย เพราะว่าพี่เห็นปัจจัยที่ทำให้กำไรมันลดลงในอนาคตไง
อา
เออ เพราะว่าพอเกิดกรณีที่ ที่ กสทช. เพิ่ม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เงื่อนไขขึ้นมา อย่างเงี้ย แล้วก็มี มีคดีฟ้องร้องกับ เอ็น ที ด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายประเด็นเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เราคาดการณ์ได้ชัดเจนเบิร์ตว่ากำไรในอนาคตของ เอ เอ ไอ เอส ณ ตอนนั้นน่ะจะลดลงประมาณนี้ ซึ่งก็ลดลง ลดลง ลดลงจริง
อืม
ๆ อา คือมัน อันนี้คือพื้นฐานมันเปลี่ยนเบิร์ต มัน มันไม่ใช่
คือคือคำว่าดีที่สุด คือซื้อแล้วถือยาวของพี่คือก็ต้องตามเรื่อย ๆ
ใช่ พื้นฐานต้องไม่เปลี่ยนด้วยเบิร์ต พื้นฐานต้องไม่เปลี่ยนด้วย
อืม
แต่ภาพตอนเนี้ยพี่มอง มองมันไม่เหมือนกันเบิร์ต ภาพตอนนี้พี่มองว่าไม่เหมือนกันเลย
อืม
ตอนเนี้ยไม่เหมือนกันเลย ตอนนี้คือมันไม่ได้มีมาตรการอะไรที่มัน ที่มันจะออกมา threaten ได้ขนาดนั้นแล้ว ข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง เนี่ยการแข่งขันก็จบลงแล้ว การประมูลคลื่นแบบบ้าๆบอๆมันถ้าใครเคยได้ยินอ่ะจะรู้ว่ามันจะมีอยู่ช่วงนึงที่มีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาแล้วก็ประมูลคลื่นทำให้ราคาการประมูลมันแบบมันสูงเกินจริงไปมากเนี่ยต้นทุนก็เพิ่มขึ้นอีกจริงปะล่ะถูกปะตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้คำถามคือมันไม่มีใครแล้วเพราะว่ากสทชเนี่ยก็ปรับปรับเอ่ออะไรวะเงื่อนไขในการเข้าร่วมประมูลเรียบร้อยแล้วหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
อือๆ อืม ครับ
เอออย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไม่มีใครมาปั่นราคาประมูลได้อีกแล้วที่มันเหลือสองคนเนี่ยมันจะประมูลแพงขึ้นหรือถูกลงล่ะเบิร์ต
อืม
นี่แข่งกันสองคนน่ะก็แบ่งเค้กกันนะพูดตรงๆนะคำถามต่อมาอ้าวแล้วเกิดถ้ากสทชเนี่ยเชิญใครสักคนเข้ามาได้ไหมได้คำถามคือใครจะกล้าอ่ะคิดง่ายๆนะตอนนี้นะตลาดของโทรศัพท์มือถือนะเบิร์ตนะทั้งประเทศนะครับเดี๋ยวต้องดูที่ต้องต้องดูที่งบนะจะเห็นภาพชัดกว่าตอนนี้นะครับนะตลาดโทรศัพท์มือถือนะทั้งประเทศนะครับนะมูลค่านะครับประมาณสัก ห้าหก แสนล้านได้
อืม
เออไม่ถึงประมาณประมาณสี่แสนประมาณสี่แสนล้านทั้งประเทศนะทั้งประเทศนะประมาณสี่แสนล้านสี่แสนล้านคำถามทั้งประเทศสี่แสนล้านตอนนี้ถูกครอบครองโดย Advance ครึ่งหนึ่ง True ครึ่งหนึ่ง
อืม
Advance ครึ่งหนึ่ง True ครึ่งหนึ่งคำถามถ้าคุณเข้ามาเป็น player ที่สามข้อแรกคุณต้องลงทุนปักเสาสัญญาณนะครับ cover นะครับไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนี่คือกฎที่กสทช.ตั้ง
อื้อฮือ
ลงทุนอย่างน้อยเนี่ย สองสาม แสนล้านนะ
อื้อฮือ
โดยที่คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะได้ลูกค้าหรือเปล่านะนี่ยังไม่นับค่าประมูลคลื่นนะยังไม่นับนะคลื่นคลื่นเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีอีกประมาณพี่ว่าต้องมีอีกประมาณสักเอ่อ
อืม
เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนล้านอ่าถึงจะแบบ
อืม
cover ให้พอได้อ่ะลงทุนประมาณสัก สี่ถึงห้าแสนล้านนี่ยังไม่นับนะว่าคุณต้องขยายสาขาอีกใช่ไหม
อืม
ให้ครอบคลุมทั่วประเทศใช่ไหมอ่ะก็อีก สองสาม แสนล้านเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยต้องใช้เงินประมาณสัก เจ็ดแปด แสนล้านแล้วกันประมาณนี้
อืม
นี่คือเงินทุนที่คุณต้องใช้นะ เจ็ดถึงแปด แสนล้านบาทคำถามที่สองถามต่อ แล้วคุณจะเอาชนะสองคนนี้ยังไงในเมื่อในเมื่อมันมีเคสที่ให้เราเห็นแล้วว่า True อ่ะยอมขาดทุนมาสิบห้าปีเพื่อแย่ง
อืม
market share แล้ว True ก็ success นะเบิร์ดนะ True ก็ success นะคือแย่ง ดี แท็ก มาได้หมดเลยแย่ง ดี แท็ก มาได้หมดเลยแต่ที่น่าสนใจกว่าคือ เอ เอส สิบห้าปีที่ผ่านมาไม่เสีย market share เลย
อืม
เพราะเขาก็มีเงินเยอะมีกำไรเยอะเป็นผู้ชนะทำให้เขาเนี่ยก็เจียดกำไรบางส่วนมายอม subsidy subsidy นี่ออกปะ
อืม
อ่าเช่นมายอมลดราคาค่าเครื่องโทรศัพท์มือถือต่ำๆเพื่อดึงให้งั้นคุณทำสัญญากับเรานะหนึ่งปีสองปีนี่ออกไหมฮะสิบปีที่ผ่านมาเบิร์ต
อืม อืม
เอ เอส เนี่ยขาดทุนค่ามือถือทุกปีปีละ สี่พัน ล้าน สามพัน ล้านทุกปี สามสี่พัน
อืม
ล้านทุกปีเนี่ยใครรู้ไหมตัวเลขแบบนี้แต่เบิร์ตรู้ไหมเพราะการแข่งขันมันจบลงปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เอ เอส ปีแล้วกำไรขายมือถือสี่ร้อยล้านหกร้อยล้านปีนี้ครึ่งปีเนี่ย เอ เอส กำไรไปแล้วหกร้อยล้านกำไรมือถือขายมือถือนะหกร้อยล้าน
อืม โอเค
เลิกขาดทุนแล้วเห็นภาพปะ
อืม
เออแล้วในคำถามคือคนที่สามเข้ามาเนี่ยจะแย่ง True กับ ดี แท็ก ได้เอ้ยจะแย่ง True กับ เอ เอส ได้ไหมคิดว่า สองคนนี้จะไม่ป้องกันเหรอ
ยาก
ป้องกันอยู่แล้ว
อืม
แล้วจะแย่งยังไง ถ้าพี่
อืม
ถ้าเบิร์ดมีเงิน หนึ่งล้านล้าน อยู่ในมืออะ ยังอยากมาแข่งกับสงครามอันนี้เปล่าล่ะ ตลาดไม่โตด้วย
อืม อ่ะเดี๋ยว
มันเหนื่อย
เดี๋ยวก็จะมีคนถาม ซึ่งก็ถามได้นะ แต่พอดีเราพูดกันหลายรอบแล้ว ก็คือ
ใช่
เอาแล้วเดี๋ยวดาวเทียมอีลอนมัสก์มาล่ะ อะไร ซึ่งพอละ <laughs> เดี๋ยว
พอแล้ว
เออ เดี๋ยวไว้ถ้ามันมีข้อมูลใหม่มา เดี๋ยวค่อยมาคุย แต่ว่าถ้าข้อมูลเดิมเนี่ยใครอยากฟังความเห็นเรื่องเนี้ยก็มีอยู่ในช่องลองดูได้นะ
อืม
ไอ้เรื่อง เดี๋ยวโดนดาวเทียม disrupt หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
เออ ครับผม